สวัสดีครับ อยู่กับช่องเราเก่งเกิดมาซ่อมมาอีกหนึ่งคลิปนะฮะ ไหนๆก็จะรีวิวในการสั่งนะครับ รีวิวการแกะของของ Lazada นะครับ ก็เขาบอกว่าต้องรีวิวนะครับ เวลาแกะของนะครับ เผื่อของมีปัญหาสามารถคืนนะครับ คืนแล้วก็เคลมได้นะครับ แต่เวลาคืนอะไรก็เป็นอาทิตย์นั่นแหละ กว่าจะเขาจะอนุมัติ มันก็คืนได้จริงนะ ผมเคยคืนแล้ว ของซื้อมาแล้วมีปัญหาชำรุดคืนได้นะครับ ร้านก็จะเปลี่ยนอันใหม่มาให้นะครับ หรือว่าเราจะคืนเป็นขอคืนเงินเลยนะครับ ประมาณนั้นแหละ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเสียเวลานะครับ เราก็ขอคืนเงินเลยก็ได้ เขาก็พิจารณานะครับ แต่ถ้าเรา ถ้าเราเอ่ออยากจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับ ก็สั่งมาอีกหนึ่งอย่าง มาจากจีนอีกแล้ว อันนี้มาจากจีนเลยนะครับ ก็ของเล่น เครื่องมือช่างอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้ว
อะไรเครื่องมือ
เครื่องมือ เครื่องมือเซินเจิ้น Made in China Town ของก็ดี
สั่งนะอุ้ย
ของดีมันก็มีไง แหม
ลา ลาซาด้า
Lazada
แถมผ้าไอ้นั่นด้วย
ครับ อันนี้รีวิวการแกะว่าของมีปัญหาไหม ถ้ามีปัญหาจะได้เปลี่ยนได้ เพราะผมเริ่มจะเป็นเซียน Lazada แล้ว ของในบ้านเราเราไม่มีปัญญาสั่งครับ <laughs> เพราะว่าแม่งไม่มีขาย <laughs> ต้องสั่ง สั่งของจีน ว้ามีกระเป๋าอย่างดีเลย นี่ครับ มีใบรับประกัน ผลิตภัณฑ์ นี่ สองพันยี่สิบสาม service card นี่ใบรับประกัน ของแท้ ของแท้ ผมเจ็บมาเยอะ ผมโดนมาเยอะนะครับพี่น้อง <laughs> มันก็เลยซื้อของอะไรเราก็ต้องดูดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นแต่ราคาถูกแล้วก็จะซื้อนะ นี่ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ ผมลืมชื่อว่ะ มัน jump start ได้ด้วยเด้ นี่นะครับ ตัวนี้ ปิ้งวิ่ง นี่ แฟมแฟมปลายไปไหนวะเนี่ย ปลายมันอยู่ไหน อ๋อ นี่ปลายอยู่นี่ นี่ครับ แหมปลาย เป็นเครื่องมือที่ต้องมีนะครับ สำหรับผม ใครไม่ซื้อผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ คนเรามันต้องพัฒนานะครับ ทำระบบไฟ อะไรซื้อมาลอง เอ้ย ตอนมันแพ็คมามันใส่ได้อะ แล้วทำไมผมใส่มันใส่เหลือ ก็ มาลองใช้ดูนะครับ เพราะว่าของแบรนด์เนมมันแพงก็เลยเอาตัวเทียบ มาหัดใช้ดู แต่ ผมก็ใช้ไปเครื่องนึงแล้ว พังไปแล้ว กล้องกระดูกงูก็พังไปแล้ว แพงก็แพง พังง่ายง่าย นี่ครับ ใส่ไปครับ เหลือครับ <laughs> ของเข้ามาพอดีนะ แต่เราใส่ไปไม่คือ แต่กระเป๋านี่เลอะง่ายมาก มันไม่เหมาะกับมือช่างอย่างผมเลย มัน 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 มันลื่นๆนุ่มๆนะนะเนี่ย มันลื่นๆนุ่มๆ นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะ ในการรีวิวของ ซื้อมาใหม่ครับ อันนี้เอาไว้เช็คระบบไฟแล้วก็รูปคลื่นนะครับ ของเซ็นเซอร์นะ ของเซ็นเซอร์รถยนต์ เนี่ยครับ ก็ ลองใช้ดูนะครับ ถ้าของ Autel มันแพงนะครับ <laughs> Autel แพงมากนะครับ อันนี้ซื้อมามาใช้ดู ถ้าดีก็โอเคนะครับ สมราคา ไม่แพงมากนะครับ แถมอะไรมาให้วะเนี่ย โอ้โห ผ้าอะไรวะเนี่ย ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ช่องหมอเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ อู่สุพจน์ออโต้สวิตนะครับ เครื่องมือ ซื้อเรื่อยๆ อู่เล็กๆครับ แต่เครื่องมือเต็มบ้านนะฮะ อุปกรณ์เครื่องมือทางไฟฟ้า เน้นรถ standard นะครับ remap ไม่เป็นนะฮะ ตัดระบบไม่ได้ <laughs> นะครับ เน้นทำรถ standard นะครับ แค่นี้ผมก็มีกินมีใช้แล้วครับ ไม่ remap ให้ปวดหัว เพราะว่าผมไม่เทพพอนะครับผมปล่อยให้วัยรุ่นคนรุ่นใหม่ๆ เทพๆเขาทำกันนะ <laughs> ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ